สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของมนุษย์ทุกคน คลิปนี้มารีวิวเหรียญกันอีกแล้วนะคะ ส่งมาจาก FC ค่ะ เขาส่งรูปมาให้ป้านาดูก่อนแล้วนะคะ ก่อนที่จะส่งเหรียญมา เอาเริ่มจากเหรียญไหนก่อน เหรียญสตังรูเนาะ สตังรูค่ะ มาเช็คดูค่ะ มาติดตามกันดูว่า FC ส่งอะไรมานะคะ มาดูกัน สตังรูรับซื้อเหรียญละ7 บาทนะคะอันนี้สตังรูทองแดงค่ะ สตังรูก็จะมีนิกเกิลทองแดงแล้วก็เงินเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทองแดงค่ะ ทองแดงรับซื้อเหรียญละ7 บาท คนเขาเล่นปีเขาก็จะเล่นกันเนาะ ปีพศปีโน่นนี่นั่นแต่ป้านาไม่ได้เล่น สตังรูนะคะ รับซื้อ7 บาท อันนี้สตังรู ชำรุดนะคะ เหรียญนี้ดีอยู่เหรียญหนึ่ง เหรียญนี้ ที่ป้านาตีให้เขาไปนะคะ ส่งรูปมาให้ป้านาดูแล้ว ส่งรูปมาแล้วป้านาดูในรูปแล้วป้านาเขียนราคาไปว่าเหรียญละประมาณ 300-400 บาทนะคะ ให้ราคาไป แต่ปรากฏว่าพอมาถึงแล้วเหรียญเขาเป็นเหรียญไม่ใช่เหรียญไม่ เหรียญไม่แท้ค่ะ เหรียญไม่แท้นะคะ เหรียญไม่แท้ เหรียญนี้ค่ะ เหรียญไม่แท้ เขาถ้าเหรียญนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะ บอกทุกคนเลย ถ้าเหรียญรุ่นนี้ เหรียญแท้จะเป็นเนื้อเงินนะคะ เหรียญนี้ไม่ใช่เนื้อเงิน ปัญหาของการที่ซื้อของในรูปภาพก็จะประมาณนี้ค่ะ ที่คนเขาบอกกันว่าซื้อได้ของมาแล้วไม่ตรงปกอะไรเงี้ย ที่คนเขาซื้อของออนไลน์ช้อปปิ้งออนไลน์กันนักช้อปปิ้งที่ชอบออนไลน์กัน และได้ของมาไม่ตรงปกก็ประเภทเดียวกับที่ป้านาเจอนี่แหละค่ะ เพราะป้านาดูแต่รูป แล้วป้านาก็ตัดสินใจให้เขาไปเลย ถ้าเป็นบางคนเขาอาจจะไม่ยอมใช่ไหมคะว่าป้านาบอกให้ผม300 400แล้วทำไมป้านาจะไม่ให้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะแต่ถ้าคนเข้าใจได้เขาก็เข้าใจได้อยู่ว่าพอเหรียญ รูปภาพกับเหรียญมาจริงๆอ่ะ เราจะดูไม่ได้ หลายคนที่ป้านาเขาส่งรูปมาให้ป้านาดูแล้วป้านาก็บอกว่า ไม่สามารถที่จะตีราคาผ่านรูปภาพได้ ก็มีหลายคนเลยคะยั้นคะยอบอกตีมาเลยให้เท่าไหร่ก็ได้บอกไม่ได้ มันไม่ได้จริงๆ ตีราคาจากรูปภาพเพราะเราไม่เห็นเนื้อ อย่างเนี้ย เหรียญรุ่นนี้ใช่ไหมคะปกติที่เขาเก่าๆเขาก็จะดำดำเป็นปกติอ่ะเขาก็จะดำมีสึกมีดำปกติ แต่เหรียญนี้เขา เนื้อเขาไม่ใช่เงินค่ะเขา ไอ้ชำรุดเนี่ยเราก็รับได้ปกติเหรียญรุ่นนี้เขาผ่านใช้มาเยอะเขาชำรุดอยู่แล้วล่ะเป็นปกติ แต่เนื้อเขาไม่ใช่เงินนะคะ ไม่ใช่เงินเหมือนจะเป็นทองแดงด้วยซ้ำเหมือนเป็นทองเหลืองด้วยซ้ำไป ไม่ใช่นิกเกิลไม่ใช่อัลปาก้าด้วย หรือจะเป็นอัลปาก้าประมาณนั้น สรุปเลยก็คือปลอมนะคะเหรียญนี้ก็ไม่ได้รับซื้อไม่ได้จ่ายตังค์นะคะไม่จ่ายตังค์ขออนุญาตเลยนะคะไม่คิดตังค์เดี๋ยวส่งคืนถ้าเขาไม่รับคืนก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวป้านาก็เก็บไว้นี่แหละเก็บไว้ดูเป็น ทำคลิปบอกว่าแบบนี้ปลอมแล้วก็เหรียญนี้ก็คือชำรุดนะคะต้องขออนุญาตจริงๆนะคะอันนี้จะเป็นดีบุกค่ะ อันนี้ดีบุกยังไงก็รับไม่ได้อยู่แล้วดีบุกหรือตะกั่วด้วยซ้ำน่าจะเป็นตะกั่วเพราะถ้าดีบุกเขาน่าจะผุเนี่ยค่ะแบบนี้ชำรุดนะคะกลุ่มนี้คือเหรียญชำรุดไม่คิดตังค์นะคะแล้วเหรียญนี้คือเป็นสตังค์รูเงินนะคะอันนี้40 บาทค่ะเหรียญเดียวที่40 บาทเห็นไหมคะป้านาจะแยกหมดเลยอันไหนดีอันไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้นะคะจะไม่มั่วจะไม่ได้เหมาหมดอะไรไม่เหมารวม ความเป็นธรรมนะคะท่านจะได้เงินเยอะขึ้น ค่ะมาดูอันอื่นต่อป้านาจะไม่มั่วนะคะเพื่อที่ท่านจะได้เงินเยอะขึ้นเพราะท่านพลาดจากอันนี้แล้วอันนี้มีมาเนี่ยอันนี้40 บาทก็คือก็ให้ตามความเป็นจริงนะคะแล้วมาดูอันอื่นต่อ ดูเหรียญอะไรต่อเหรียญ1 บาทแล้วกันนะ ดูจะดูอ่ะ50 ตังค์ไล่จากเหรียญเล็กมาก็เหรียญเล็กแล้วกัน50 ตังค์25 สตางค์นี่เลย25 สตางค์ปี 2500ค่ะ เหรียญ25 สตางค์พ.ศ. 2500ที่เขี่ยดูนี่เพราะอะไร ดูอยากเห็นมี93ปนมาอยากให้ท่านได้เงินเยอะๆอะค่ะป้านาจะได้ให้เงินท่านเยอะหน่อยท่านจะได้มีกำลังใจหาเหรียญมาส่งป้านาคุณส่งเหรียญมาป้านาก็เอาเหรียญไปขายป้านาก็มีกำไรเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาไอ้ไม่มี อะไรล่ะ ไม่มีอะไรที่ว่าป้านาจะต้องไม่รับซื้อนะคะ ป้านารับอยู่แล้วป้านาทำคลิปมาเนี่ยเพื่อที่จะบอก ให้ทุกคนว่าป้านารับซื้อเหรียญ ให้ทุกคนนำเหรียญมาขายแต่ในราคาของป้านาอาจจะถูกไปสำหรับหลายท่านนะคะท่านไปขายที่ไหนเขาแพงกว่าป้านาไม่ว่าเลยนะป้านาบอกเลยนะว่าให้ไปขายร้านที่ได้ราคามากกว่าขายแพงกว่าได้เลยค่ะป้านารับซื้อเท่านี้จริงๆ เนี่ยค่ะเหรียญ25 สตางค์ 2,500 นะคะตามสภาพเลยค่าสภาพมา รับซื้อเหรียญละ1 บาท25 สตางค์ 2,500 ป้านารับซื้อเหรียญละ1 บาทค่ะ แต่ป้านารับซื้อหมดทุกอย่างทุกอย่างจริงๆที่เอาอะไรมาขายป้านารับหมดแต่ราคาก็จะประมาณอย่างนี้นะคะราคา บางคนเขาอาจจะเลือกรับเฉพาะเหรียญโน้นเหรียญนี้เขาให้ราคาสูงแต่เขาก็ไม่ได้ซื้อทั้งหมดที่ท่านมีอะไรประมาณนี้ก็คือ หลายอย่างกันแหละค่ะ แต่ละคนก็มีข้อแม้แตกต่างกันไปของป้านานี่รับหมดแต่ราคาอาจจะถูกบางคนอาจจะรับไม่หมดแต่เขาให้ราคาสูงนะคะจะซื้อจะขายใครก็พิจารณาดูเอาเนาะ ของใครให้ราคาดีของใคร พอใจขายบางคนขายป้านาน่ะถูกแต่เขาก็ขายค่ะ ขายถูกแต่เขาขายนะไม่ใช่ว่า ป้านาขายซื้อถูกแล้วจะไม่มีคนมาขายนะอยู่ที่ความพอใจอะค่ะอยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละท่าน ถ้าบางค่ะจริงๆค่ะ FC ป้านาถหลายคนเลยที่บอกว่าอุ้ยป้านาถนะซื้อถูกกว่าเขาอีกแต่ผมก็เอามาขายป้านาถเพราะผมแบบสบายใจอ่ะพูดง่ายขายคล่องขอก็ได้โน่นก็ได้นี่ก็ได้อะไรเงี้ยไม่มีปัญหาอะไรไม่ติของเอาก็เอาเลยไม่ต้องมาโอ้ยอย่างนั้นโอ้ยอย่างนี้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ไม่นะคะคือเอารับก็รับไม่รับก็ไม่รับแค่นั้นนะจบ ไม่เยอะ ซื้อง่ายขายคล่องจะได้ไปทำงานอย่างอื่นต่อไม่ต้องมาวนอยู่กับที่เดียวนะคะ เหรียญ50สตางค์ก็เช่นกันค่ะ50สตางค์2493รับซื้อ15บาทนะคะ2493ไม่ได้พยายามดูเนี่ยว่าให้มีไหม2493ท่านจะได้ป้านาจะได้ดูให้ท่านท่านจะได้มีเงินได้เงินเพิ่มนะคะเผื่อปนมาเพราะเคยเจอปนอยู่เรื่อยแล้วป้านาก็แยกให้2493 15บาท2,501บาท เนี่ยได้เพิ่มอีกตั้ง15บาทนะถ้าเจอเหรียญหนึ่งอะนะ เนี่ยค่ะป้านาก็พยายามคัดให้แหละอย่างเหรียญเงินเนี่ยปกติเขาปนมาอย่างนี้ ก็จะเป็นเหรียญละ7บาทหมดแต่นี้ก็คือ40บาทใช่ไหมคะก็ป้านาก็แยกให้ ถ้าเป็นเหรียญสตังค์พศ2500มาเงี้ยป้านาก็จะแยกให้พยายามหา2493ถ้าเจอก็จะได้คิดตังค์ให้เพิ่มให้ค่ะนะคะ แล้วก็มาดูเหรียญอื่นๆกันต่อนะคะอันนี้50ตังค์จบก็มาอัน1บาท ค่ะเหรียญ1บาทเหรียญ1บาทที่ระลึกนะคะ1บาทที่ระลึกนะเลยเขาแยกถุงมา เขาเขียนไว้เป็นวาระอันนี้7เหรียญ สมเด็จย่าเหรียญพระเทพ อันนี้ก็เป็นพระเทพผมสั้นเราจะเรียกกันตามลักษณะเหรียญเนาะพระเทพผมสั้นคืออันนี้สถาปนาพระเทพนั่นเองนะคะเหรียญสถาปนาพระเทพผมยาวเนี่ยคือเป็นเหรียญที่พระเทพจบการศึกษา พระเทพจบการศึกษาจากจุฬานะคะเป็นพระเทพผมยาวถักเปียถ้าเป็นพระเทพผมสั้นก็คือสถาปนาเป็นพระสมเด็จพระเทพเพราะเมื่อก่อนเป็นเจ้าฟ้าสิรินธรเนาะได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระเทพ ค่ะเนี่ยเรื่องเล่าผ่านเหรียญเยอะแยะมากมายเนาะอันนี้ก็จะเป็นกีฬาเอเชียนเกมนะคะเอเชียนเกมหรือซีเกมอะไรประมาณนี้อันนี้จะเป็นปี66อันนี้จะเป็นไทยเป็นเจ้าภาพ จะมี2พศนะคะเพราะว่า เราเป็นเจ้าภาพเองพศหนึ่งแล้วก็ผ่านไปอีก4ปีเราเป็นเจ้าภาพแทนประเทศเพื่อนบ้านสนามเขาไม่พร้อมนะคะของเราพร้อมเขาก็ให้เราเป็นเจ้าภาพแทนต่อเลย2ปีซ้อน ก็ไทยเก่งเนาะ ภูมิใจในความเป็นไทยอันนี้ก็จะเป็น2อันนี้จะเป็นสถาปนาพระบรมเหรียญนี้ก็จะเป็นจบเสพระบรมจบเส เราก็จะเรียกตามลักษณะเงี้ยนะคะพระบรมจบเสเหรียญสถาปนาพระบรม เหรียญอันนี้ <laughs> เหรียญนี้เรียกตลกดีเราจะเรียกกันว่าส่วนมากเรียกเขาควาย จริงๆก็เป็นช่อฟ้านะคะเนี่ยค่ะเขาเป็นช่อฟ้าเขาเป็นเอามาเป็นโลโก้เป็นตราสัญลักษณ์ของกีฬาการแข่งขันกีฬา เราจะเรียกกันว่า ช่อฟ้าเขาควายนะคะจริงๆเขาเป็นช่อฟ้า นี่จะเป็นเหรียญ5บาทที่ระลึกเหรียญ5บาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละ7บาทค่ะ เหรียญ5บาทที่ระลึกเหรียญนี้เหรียญ5บาทสมเด็จพระราชินี ซีเรสนะคะรับซื้อเหรียญละ7บาทเหรียญ5บาทรับซื้อ7บาทเหรียญ1บาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละ1บาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละ4บาทค่ะ ชัดเจนเนี่ยค่ะแบบนี้เลยนะคะไม่ต้องมามีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะรับก็รับไม่รับก็บอกเลยว่าไม่รับรับซื้อเท่าไหร่ก็บอกชัดเจนนะคะ เนี่ยค่ะ เหรียญ1บาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละ4บาท5บาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละ7บาท10บาทที่ระลึกที่เป็นนิกเกิลนะคะรับซื้อเหรียญละ13บาท10บาท2สีไม่รับซื้อนะคะ20บาทที่ระลึกไม่รับซื้อค่ะแลก20บาทเท่าหน้าเหรียญเพราะว่าอย่างเหรียญ20บาทที่ไม่รับซื้อนะคะเพราะว่าทางกรมเขาปล่อยออกมาแลกตลอดนะคะยังมีให้แลกอยู่ค่ะในกรมเขายังมีให้แลกอยู่ทุกวันนี้ จึงไม่มีการรับซื้อนะคะ20บาทที่ระลึก เหรียญที่ไม่รับซื้อนะเหรียญ20บาทไม่รับซื้อเหรียญ25 50สตางค์รวงข้าวไม่รับซื้ออ่ะ2,500เนี่ยรับซื้อเหรียญละ1บาทแต่ถ้าเป็นรวงข้าวนะคะก็ไม่รับซื้อเหมือนกันค่ะไม่รับนะคะ เหรียญรับซื้อเหรียญอะไรราคาเท่าไหร่บอกชัดเจนแบบนี้แหละค่ะนะคะท่านใดต้องการขายก็ส่งรูปมาในแอปเขียวอะค่ะส่งรูปมาให้ป้านาถประเมินราคาทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะห้ามโอนเงินให้ผู้ซื้อเด็ดขาดทุกกรณีไม่มีคนรับซื้อจริงไม่มีการรับเงินทำใบใดๆทั้งสิ้นนะคะคนที่รับซื้อจริงเว้นสักคนที่ ต้องการหลอกให้เราโอนเงินนั่นแหละค่ะที่เขาบอกให้ทำใบโน่นนี่นั่นแล้วก็ให้เราโอนเงินแล้วก็จะเสียเงินเนาะค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ